สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม วันนี้วันที่ 29 มกรานะครับ มาดักหนูไว้นี่ครับ ก็ขอบสระ ดักไว้เก้าหลัง อันนี้มารอบสองแล้วครับ นี่ตอนเช้า เมื่อวานดักไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันมาค่ำ ตอนนี้ก็ 6 โมงจะ 50 แล้วครับนี่ ตะวันเพิ่งจะขึ้น เนี่ย ตะวันเพิ่งจะขึ้นนะ บ้านผม บุรีรัมย์บ้านผมครับ ไปครับ ไปดูดักไว้เก้าหลังว่าจะมีตัวไหม เพราะว่ามาดักไปรอบนึงแล้วครับ ได้ไป เนี่ยครับ ได้ไปขอบสระตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีตัวไหมวันนี้ ดักไว้แค่เก้าหลัง ไปครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน ดักไว้ก็ตามขอบเหมือง โอ้ เป็นหวัด อากาศเย็นครับ 13 องศาวันนี้ โอ้ คันแรก เนี่ย อยู่ตรงนี้ มีรอยกินข้าว แต่ว่าหนูไม่ติด ไม่ลั่น นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างกัน โอ้ อันนี้ไม่ลั่นครับ โอ้ ลั่น แต่ไม่อยู่ เฮ้ย อะไรวะ นี่ อันนี้ลั่นแต่ไม่อยู่ครับ เดี๋ยวต้องได้มาซ้ำครับ เดี๋ยวเก็บก่อน ไหนมาซ้ำรอบสามนะ เออ เด้งเลย มือเดียว แล้วอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ว่าจะมากินอันนี้ไหม อันนี้ก็ อันนี้ก็กิน เนี่ย มันกินแบบเม็ดข้าวหายหมดเลย คือรอบข้างนี่มีไม่กี่เม็ดเองนะ ไม่รู้ว่ามันเอาไปกินไหน เอาไปในรูนี่ อันนี้รอยกองข้าวเขา อันนี้กองเก่า กองข้าวเขา แต่รูทางออกนี่ นี่ เนียนคิกเลย นี่ เอา เดี๋ยวได้มาซ้ำครับ ตรงนี้ดักไว้สามอัน อยู่นี่อันหนึ่ง อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง แต่คันที่สองนี่ลั่น คันนู้นก็กินหมด คันนี้ก็กินหมด เอา เดี๋ยวลองไปลุ้นคันอื่นครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม นี่ครับ รอยมันโกย อยู่โล่งๆ นี่เลยครับตอนนี้ เป็น นี่ ก็รอยมันโกย หนาวหนาว เดี๋ยวไปดูกะขอบสระ อ้อมไปนู่น ฟากกระท่อม หมานสักตัวไหม โอ้ อันนี้ก็หมด ลั่นด้วย แต่ไม่โดน น่าจะเป็นหนูเล็ก เนี่ย ลั่นแต่ไม่โดน ใส่ไว้ใกล้ๆ กันเลย นี่เนาะ อันนี้ก็กินมดไหนหนูน้อยฮะ เนี่ยรอยขุยมัน ได้ขุยใหญ่ๆ เข้าไปกินมด ว่ามันมีกองเขาอยู่ของ อีกช่วงข้างบนนึง แต่ว่าผมก็เอาไปตัวหนึ่งเนี่ยตรงนี้ หมานไหม หมานอีกไหมคัน มันนั่นได้ไปตรงนี้แหละ แต่นี่เขามด เป็นหนูน้อย โอ้ย มีไหมวะนี่ อันนี้ก็มดอีก โอ้ หนูน้อยดอกว่า แต่ว่ามันเอาขึ้นไปกินข้างบนนู้น สงสัยว่ามันเป็นหนูอะไร จะหมานวะน้องมื้อนี้ <laughs> เงียบหมดเลย เหลืออีกสองอัน มีไหม กินมดแต่ไม่ลั่น เนี่ยรอยมันโกย เขากินมด เนี่ย แต่มันไม่ลั่น ที่จะเป็นหนูน้อย ก็ไม่น้อยอะ ดูขุยมัน อันสุดท้าย ดักไว้ข้างกัน เหมือนกัน อันนี้ก็หมด เข้าหมด แต่ไม่ลั่น ขอบสระลูก แต่วันนี้ไม่ติด ไม่ได้สักตัว ลั่นฟาวอันหนึ่ง วันนี้ฟาวครับ ไม่ได้ เก้าหลัง ลั่นหลังหนึ่ง ไม่ได้ตัว โอ้ อดแล้วครับวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวไปหาใส่ที่อื่น หรือไม่งั้นก็จะได้เอาเหยื่ออย่างอื่นมาลองดู อยากรู้เหมือนกัน กินทุกหลังว่ามันเป็นหนูอะไร เช้าๆ หนาวครับ วันนี้ก็ไม่หมานครับ ไปกันครับ สวัสดีครับ